รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย 40 ปีปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน PTT Ultra Force Diesel B10 เร่งสิ่งดีๆให้ชีวิตและสังคม
เราเองก็เติบโตมากับครอบครัวที่ทำเกษตรมาตลอด แต่ว่าเป็นเกษตรเคมีอะค่ะ ก็คือมันไม่ได้แบบมีรายได้เพิ่มขึ้นมันเหมือนยิ่งแย่ลงเราก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์
ซึ่งก็ได้แนวคิดมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วย
ใช่ ผัดหมี่โคราชค่ะ
อ๋อ
มาถึงโคราชต้องได้ทานเมนูนี้
ต้องทานผัดหมี่โคราชค่ะอันนี้ล่ะคะ
ค่ะ ก็นี่ก็จะเป็นไส้กรอกอีสานละค่ะ แต่เรามาจัดเป็นทำอะค่ะเป็นเมนูบ้านนอกไฮโซ
อือหือ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ วันนี้นะคะพอพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จะพาไปที่คาเฟ่น่ารักน่ารักแห่งหนึ่งนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่คาเฟ่ในการจิบกาแฟ หรือว่าถ่ายรูป hip ๆเท่านั้น เพราะที่นี่ค่ะเรายังได้สัมผัสเกี่ยวกับเกษตรพอเพียงตามรอยพ่ออีกด้วย โห น่าสนใจมากๆเลย เป็นอะไรที่เราชอบมากๆ เอาเป็นว่าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ กับบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็เจอกับเจ้าของบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่แล้วค่ะพี่ตุ้ยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะพี่ตุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณค่ะ
ที่นี่น่ารักมากๆเลยแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆจุดเริ่มต้นของที่นี่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะพี่ตุ้ย
ค่ะ ด้วยความที่พี่เองก็เป็นคนหมู่บ้านแห่งนี้ใช่ไหมคะก็คือเกิดที่นี่แล้วก็ เราก็อยากจะเหมือน ให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะให้พี่น้องเราอะค่ะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันก็คือกิจกรรมทำเกษตรอินทรีย์ที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวพวกเราแล้วก็จากที่ครอบครัวเราแบบมีพี่น้องกัน3คนกระจัดกระจายไปอยู่กันคนละที่แล้วก็อยากให้ได้กลับมาทำอะไรร่วมกันแล้วก็เราเองก็เติบโตมากับครอบครัวที่ทำเกษตรมาตลอดแต่ว่าเป็นเกษตรเคมีอะค่ะการทำเกษตรของครอบครัวเราเนี่ยมันยิ่งทำแล้วมันแย่ลงแล้วก็มีสิ่งที่เพิ่มขึ้นก็คือหนี้สิน
หนี้สิน
ใช่ค่ะเราก็เลยอยากจะเปลี่ยนมาเป็นเกษตรอินทรีย์ที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
ซึ่งก็ได้แนวคิดมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือได้แนวคิดมาจากในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
อือหือ
ค่ะในเรื่องของการเอาพื้นที่ที่เรามีอยู่นะคะมาจัดสรรให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็เกิดรายได้ให้กับครอบครัวให้กับชุมชนด้วยแล้วก็ให้คนที่มาพักเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ที่เราทำขึ้นมาจริงๆด้วยค่ะ
โอ้โหดีมากๆเลยค่ะคราวนี้อยากจะเห็นแต่ละโซนแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงพี่ตุ้ยพาไปหน่อยเริ่มจากตรงไหนก่อนดีคะ
เดี๋ยวเราเริ่มจากโซนที่เราปลูกผักปลูกทำเกษตรกันก่อนเลยดีกว่าไหมคะค่ะ
ดีค่ะไปกันเลยดีกว่าค่ะ โอ้โหนี่มีปลูกไว้หลายอย่างมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะแพรเห็นก็จะมีทั้งผักสวนครัวใช่ไหมคะค่ะตะไคร้กะเพราพริกขี้หนูสวนค่ะต้องมีดอกไม้ด้วยนะคะคุณแพรเพราะว่าเราต้องเอาดอกไม้
ค่ะ สร้างสีสัน
ไปใช้จัดตกแต่ง
แบบนี้ก็เท่ากับว่าในคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารของเราวัตถุดิบทั้งหมดก็คือเอามาจากแปลงผักที่เราปลูกเองหมดเลย
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ
ดีจังเลยค่ะพอพูดถึงเรื่องร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่นะคะคราวนี้ก็อยากจะลองไปสัมผัสดูบริเวณตรงนั้นบ้างแล้วค่ะว่ามีอะไรอร่อยๆบ้าง
ยินดีเลยค่ะอยากจะนำเสนอด้วย
โอเคค่ะพี่ตุ้ยไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วบ้านพักที่นี่เขาก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยดอกเดย์ค่ะ
บ้าน ดอกเดไม่รู้เด็กของฉันดอกเดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นภาษาโคราช
เราจะมาอาบน้ำกันนะคะ
ท่ามกลางแสงจันทร์ค่ะ
แสงจันทร์ยามค่ำคืนโอ้โหมีทั้งเป็นแบบ
ค่ะ
โอ่งขันตักอาบหรือใครที่แบบว่าอยากจะเป็น shower ฝักบัวแบบนี้ก็ได้ค่ะ
ที่นี่เรายอมให้ผู้หญิงเป็นช้างเท้าหน้าเรื่องการอนุรักษ์ เพราะทำให้เราได้ป่าชายเลนกลับคืนมาในชุมชนของเรา
ความจริงจากใจของผู้ใหญ่สมจิตเวชสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4รวมไปถึงสมาชิกกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนบ้านวังตงจังหวัดสตูลที่ยอมรับความสามารถของผู้หญิงในการเจรจาเพื่อคืนป่าชายเลนจากกลุ่มธุรกิจทำนากุ้งทำให้ป่าชายเลนที่สมบูรณ์กว่า 1,695 ไร่คืนกลับมา
มันเป็นทางที่เราไปหาหอย แต่เขาว่าไม่ได้มันติดเชื้อ มันจะติดเชื้อเขาจะไม่ให้ไปนี่เราไปเจรจาเราบอกว่าขอสักนิดนึงให้เราได้ทำมาหากินตรงนั้นแต่แกก็กลัวเหมือนกันแต่ผู้หญิงไปกันเยอะเป็น30-40 คนไปกันก็ยอมง่ายตอนนั้นตอนที่เป็นมา เราจะไม่ให้เขาผ่านเลยภูมิใจมาก ได้ทำมากินต่อ
ตั้งแต่ว่าเขาของป่าชายเลนเขาอุดมสมบูรณ์แล้วใช่ไหมคะพอดีว่าจะมีสตรีอีกกลุ่มหนึ่งว่างงานอยู่อีกเราคิดกันว่าเราจะทำยังไงให้คลุ้มมันมีค่าตอนแรกก็ไม่มีใครสนใจเยอะแต่ปีเดียวที่เราทำเดือนหนึ่งเราได้ 3-4 หมื่นคนหนึ่งทีนี้ชาวบ้านก็เกิดสนใจตอนนี้เรามีสมาชิก60 กว่าคนเรารณรงค์การปลูกเพิ่มคือเมื่อก่อนเขาจะถามว่าเราอะทำลายป่าไหมตอนเราไปตัดคลุ้มทีนี้เราจะตอบได้เลยเต็มปากว่าเราไม่ได้ทำลายแต่เราจะช่วยอนุรักษ์ต้นคลุ้มเอาไว้
และจากผลของการมีป่าชายเลนที่สมบูรณ์ทำให้มีสัตว์ทะเลเพิ่มขึ้นทำให้ที่อ่าวพอกในพื้นที่ชุมชนบ้านวังตงเป็นอีกหนึ่งแหล่งที่สร้างอาหารและสร้างอาชีพและยังสร้างพื้นที่อนุรักษ์พื้นที่ที่มาจากการคืนผืนป่าจากนายทุนมาเป็นธนาคารสัตว์ทะเลเพื่อขยายพันธุ์สัตว์น้ำต่อไปนอกจากนั้นบ้านวังตงยังดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยสร้างกองทุนจัดการขยะธนาคารรับฝากขยะปรับเปลี่ยนการลดใช้ถุงพลาสติกหันมาใช้ตะกร้าที่สานเองที่สำคัญในปี 2562 นี้ได้ขยายผลการอนุรักษ์ไปยังการท่องเที่ยวให้ผู้ที่สนใจเข้ามาชมความสมบูรณ์ของป่าภายหลังที่ได้มีการพบฟอสซิลสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินที่มีอายุประมาณ 450 ล้านปีซึ่งได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกประกาศให้พื้นที่อุทยานธรณีโลกโดยมีส่วนหนึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านวังตงด้วย
เพราะป่าเป็นชีวิตของคนในชุมชน ทั้งป่าน้ำดินตรงนี้ต้องรักให้เยอะเพราะผมได้เห็นว่าชุมชนบ้านวังตงคณะกรรมการลูกๆสีเขียวได้มาดูเห็น ทุกครั้งที่ผ่านมาจะเปลี่ยนแปลงทุกครั้งครั้งก่อน ก็มีเรื่องป่าครั้งนี้เขาก็มากลุ่มอาชีพก็เริ่มยกกลุ่มขยะมีความสามัคคีอยากให้ชุมชนอื่นทำให้ดีกว่าที่ผมทำแค่นี้ชุมชนบ้านวังตงผมก็ดีใจแล้วครับ
อีกหนึ่งแนวทางการดูแลป่าที่แม้จะได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประเภทชุมชนเมื่อปี 2555 มาแล้วและยังคงสานต่อจึงทำให้วันนี้ได้รับรางวัลสิปปนนท์เกตุทัศน์รางวัลแห่งความยั่งยืนในปี 2562 นี้ด้วยและนี่คืออีกหนึ่งพลังเปลี่ยนโลกที่สำคัญด้านการอนุรักษ์ป่าเพราะแค่เราเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนด้วยเช่นกัน
กระเทียมดำนี่ช่วยลดความดันคอเลสเตอรอลเบาหวาน แล้วก็กรดไหลย้อนด้วยนะครับ
โอ้โห เด็ดนะเนี่ย
ยังครับมันยังมีเด็ดกว่านั้นอีก เด็ดตรงที่สร้างรากฐาน แล้วมันยังเด็ดตรงที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนในชุมชนด้วย
ไทยเด็ด เด็ดที่ความคิดคนไทยที่ช่วยเหลือกัน PTT Station พร้อมเติมพลังให้คนไทยตลอดไป
ถึงเวลาของการเปลี่ยนโลกกับงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอย Zero Waste Expo 2019 23-27 พฤศจิกายนนี้ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก มาร่วมชมนิทรรศการ การเสวนาปัญหาขยะ จับจ่ายสินค้าโอท็อปและอาหารหลากหลาย ศิลปินชื่อดัง ร่วมลุ้นกับการประกวด Zero Waste Expo และพลาดไม่ได้กับกิจกรรมวิ่งเก็บขยะ มาร่วมสร้างต้นแบบจังหวัดไร้ขยะอย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย 40 ปีปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน PTT Ultra Force Diesel B10 เร่งสิ่งดีๆให้ชีวิตและสังคม
มาถึงโซนที่ 2 แล้วนะคะ จากที่เมื่อกี้เราไปดูโซนที่ปลูกพืชผักอินทรีย์มาแล้วโซนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโซนของกิน มีทั้งร้านคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยก็มีการตกแต่งไปด้วยไม้ไผ่นะคะ แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆรายล้อมไปหมดเลย สัมผัสถึงธรรมชาติมากๆ อย่างข้างหลังพอตรงนี้นี่คือเป็นโซนคาเฟ่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะเป็นโซนคาเฟ่ซึ่งอาคารนี้นะคะก็จะมี2ชั้นนะคะคุณแพรวคือมีด้านล่างนะคะให้นั่งสั่งกาแฟจิบกาแฟได้แล้วนอกจากนี้ก็สามารถเดินขึ้นไปนั่งทานกาแฟหรือทานอาหารด้านบนได้ด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โหข้างในมีการตกแต่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยมีการเอาต้นนู้นต้นนี้เข้ามาตกแต่งด้วยอันนี้คือหญ้า
นี่คือหญ้าคาค่ะ
อ๋อ
หญ้าคาที่เรามาใช้มุงหลังคานั่นแหละค่ะ ก็เอามาตกแต่งให้มันได้อารมณ์ความเป็นบ้านนอก
มุมตรงนี้ก็คือมีสินค้า
มุมตรงนี้ก็เป็นมุมของฝากค่ะที่เราก็จะเอาพวกงานสานค่ะกระเป๋าอันนี้คือบางทีลูกค้าอยากไปถวายสังฆทานเพราะมันจะมีวัดอยู่ด้านในอะไรเงี้ยค่ะไว้ให้ลูกค้าบริการลูกค้าค่ะ
ค่ะ โอ้โห สวยน่ารัก
อันนี้ก็เหมาะกับไปช้อปปิ้งที่ตลาดนะคะคุณแพรวเนี่ยใส่ผักได้เยอะเลย
ใช่ค่ะ โอ
นี่ค่ะไปช้อปปิ้งที่ห้าง
้ ค่ะ
ลดการใช้ถุงพลาสติก
เริ่มหิวแล้วล่ะค่ะพี่ตุ้ยค่ะ
ค่ะเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยากลองชิมอาหารของที่นี่ดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆแล้วก็นั่งทานข้าวกันดีกว่า
ค่ะได้ค่ะ
ไปค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งโซนกันแล้วนะคะซึ่งโซนตรงนี้ก็เป็นโซนคาเฟ่ and restaurant นั่นเองต้องบอกเลยว่าอาหารที่ตรงนั้นน่าทานมากๆเลยค่ะให้พี่ตุ้ยแนะนำหน่อยดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะเอาเมนูที่อยู่ด้านหน้าคุณแพรก่อนแล้วกันนะคะนี่เป็นผัดหมี่โคราชค่ะมาถึงโคราชต้องได้ทานเมนูนี้
นี่ อ๋อ ต้องทานผัดหมี่โคราช
ค่ะ ผัดหมี่โคราชแล้วก็จะมีส้มตำบ้านนอกค่ะ
ดูเครื่องเยอะไปหมดเลยนะคะเนี่ย
ค่ะส้มตำบ้านนอกก็จะเป็นเหมือนตำโคราชนั่นแหละค่ะก็คือจะเป็นตำไทยลาวผสมกัน
อ๋อ
ไส้กรอกอีสานละค่ะแต่เรามาจัดเป็นชุดเหมือนเป็นคำอะค่ะเป็นเมนูบ้านนอกไฮโซ
อือหือ นี บ้านนอกแต่ไฮโซนะคะนี่ก็พริกที่อยู่ในสวนของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะข้าวก็จะเป็นอัญชันที่เรา
สีสันสวยงามมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ เอา ดอกอัญชันมาต้มแล้วก็เอาน้ำอะค่ะมาหุงข้าว
โอ้
ก็จะเป็นข้าวสวยที่มีสีสันผสมกับน้ำอัญชัน
ค่ะ อย่างที่อยู่ตรงหน้าพอตรงนี้นี่คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นอัญชันมะนาวโซดาค่ะ top ด้วยโซดา
นี่ ค่ะ
ค่ะส่วนด้านหน้านี่เนี่ยเป็นอัญชันมะนาวเย็นเพราะบางท่านไม่ทานโซดา ค่ะเราก็จะเป็นอัญชันมะนาวเย็น
อ๋อ ค่ะมาค่ะเราเริ่มจากชิมเมนูไหนก่อนดีเป็น signature ของจังหวัดโคราช
ผัดหมี่โคราช
นี่เราก็ไปดูกันมา2โซนแล้วนะคะคือโซนที่เป็นแปลงผักกับที่เป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่คราวนี้เชื่อว่าใครที่มาที่นี่เนี่ยก็คงอยากที่จะมานอนพักที่นี่อย่างแน่นอนแล้วบ้านพักที่นี่เขาก็มีหลากหลายรูปแบบด้วยน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
บ้านพักแต่หลังจะตกแต่งไม่เหมือนกันเพราะว่าพี่ก็ตกแต่งตามความชอบของตัวเองนะคะตกแต่งให้มันมีความรู้สึกเหมือนคนที่มาพักเหมือนมานอนในห้องนอนตัวเองมานอนในบ้านตัวเอง
ค่ะ Feel like home นะคะแล้วแต่ละหลังเนี่ยเขาก็จะมีชื่อไม่เหมือนกันด้วยอย่างรังนี้ดอกเดย์เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะชื่อ บ้าน ดอกเดย์ค่ะ
ดอกเดย์คือดอกอะไรคะ
<laughs> จริงๆชื่อบ้านแต่ละหลังอะค่ะเป็นชื่อเป็นภาษาโคราชไม่รู้เด็กของฉันดอกเดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนคำพูดติดปากของคน
คือไม่ใช่ดอกไม้
ใช่ไม่ใช่ดอกไม้ค่ะ <laughs> เป็นภาษาโคราชเดี๋ยวเข้าไปชมบ้านดอกเด
ป่ะค่ะ บ้านดอกเดย์กันนะคะ
ค่ะ ดอกเด จริงๆก็คือถ้าเป็นภาษาโคราชเลยก็คือแปลว่าต่างหากค่ะ
ก็มีสมุดให้มาเขียนสำหรับใครที่มาพักที่นี่อุ้ยดูสิมีวิทยุแบบว่ารุ่นเก่าทรานซิสเตอร์
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีวิทยุให้ฟังเพราะว่าที่นี่จะไม่มีทีวีค่ะไม่มีทีวีไม่มี Wi-Fi อยากให้คนมาพักแล้วแบบว่า
มาเสพธรรมชาติเสพสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว
ใช่แล้วก็ ได้พอไม่มีทีวีก็ไม่รู้จะทำอะไรดีออกไปเดินเล่นดีกว่าค่ะไปดูแปลงผักดีกว่าค่ะ
อย่างห้องนี้นี่คืออยู่ได้ประมาณกี่คนคะ
บ้านหลังนี้อยู่ได้4ท่านค่ะก็จะมีนอนด้านล่างค่ะแล้วก็จะมีห้องใต้หลังคาอยู่ด้านบนนะคะ
มีชั้นสองด้วย ค่ะ โอ้โหนี่มีผ้าถุงกับมีเสื้อคอกระเช้าให้ใส่ด้วยเหรอคะเนี่ย
ค่ะใช่
โอ้ยนะ
แล้วก็เผื่ออยากอาบน้ำไหมคะคุณแพรวด้านนอกนุ่งผ้าถุงกระโจมอกอาบน้ำไหมคะ
ค่ะ อ๋อ คือเราไม่ต้องเปลือยทั้งหมดก็ได้เรานุ่งผ้าถุง
ได้บรรยากาศบ้านนอก
นุ่งกระโจมไปอาบน้ำได้ที่แบบว่าเป็น shower แบบ open air ใช่ไหมคะ
ค่ะเราก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้นะคะคุณแพรวทั้งไดร์เป่าผมแล้วก็ บ้านนอกเราตอนนี้ก็คือพยายามลดการใช้พลาสติก รวมถึงแปรงสีฟันนะคะเราก็จะใช้เป็นแปรงสีฟันไม้ไผ่
ค่ะ
ค่ะนอกจากแปรงสีฟันไม้ไผ่แล้วบ้านนอกก็ใช้ cotton bud ที่เป็นไม้ไผ่ด้วย
ว้าว
เนี่ยค่ะ ไม่มีพลาสติกเลยก็ด้านนอกนะคะก็จะเป็นส่วน
ขออนุญาตเปิดไปดู
ค่ะ shower อาบน้ำ
เราจะมาอาบน้ำกันนะคะ
ท่ามกลางแสงจันทร์ค่ะ
แสงจันทร์ยามค่ำคืนโอ้โหมีทั้งเป็นแบบ
ค่ะ
โอ่งขันตักอาบหรือใครที่แบบว่าอยากจะเป็น shower ฝักบัวแบบนี้ก็ได้ แต่เราไปดูหลังต่อไปกันบ้างนะคะ หลังไหนเอ่ย
บ้านหลังนี้นะคะก็คือเป็นชื่อบ้านดีกัว
ดี กว่าคืออะไรคะ
ค่ะ ดีกัวภาษาโคราชถ้าภาษากลางก็คือดีกว่า
อ๋อโอเคอันนี้ยังง่ายๆหน่อยดีกว่าคือดีกว่าโอเคหลังนี้นี่ประมาณ2
ค่ะ ค่ะ
คนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่สองคนแล้วก็หลังนี้จะมีเปล
มีเปลด้วยอย่างหลังนี้สไตล์ก็จะเป็นคนละแบบกับหลังเมื่อกี้การตกแต่งไม่เหมือนกันเลยมีเป็นแบบคลื่นๆบนผนังด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ การตกแต่งก็จริงๆก็จะเน้นความเรียบง่ายนะคะโทนสีก็ให้มันแบบดูสบายตาคล้ายๆกันแล้วก็ มีงาน DIY ที่แบบว่าทำเองให้มันเหมือนอารมณ์เหมือนแบบว่าตกแต่งห้องนอนตัวเองอะค่ะ
ค่ะบอกว่าที่นี่เนี่ยพอเราเข้ามาในโซนที่เป็นที่พักแบบนี้นะคะมันทำให้เราเหมือนแบบหลุดไปใน อีกโลกหนึ่งเลยอะที่ ย้อนวัยไปถึงช่วงสมัยก่อนแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆจริงๆทั้งโครงสร้างด้วยแล้วก็บรรยากาศรอบๆด้วยเนาะเรียกว่าก็มีรองรับหลายรูปแบบเลยนะคะจะมาเป็นกลุ่มมาเป็นครอบครัวหรือว่าจะมาคู่ก็ได้มาคนเดียวก็พักห้องเล็กแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่ละห้องคือบรรยากาศดีแล้วก็น่ารักมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะใช่
ภาพหนึ่งภาพสามารถอธิบายเป็นคำพูดได้เป็นล้านคำ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะค่ะ เพราะจากผลงานศิลปะ 40 ผลงานจากจำนวน 1,051 ผลงานของน้องๆ ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ที่ได้เข้าร่วมโครงการ มหัศจรรย์ปิโตรเคมีครั้งที่ 5 ในหัวข้อ Circular Living หมุนเวียนสู่คุณค่าไม่สิ้นสุดนั้น น้องๆ ได้ถ่ายทอดจินตนาการที่ต้องการลดปัญหาขยะ ด้วยการนำทรัพยากรมาใช้อย่างรู้คุณค่า ใช้หมุนเวียนไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งตอบโจทย์ GC ที่ต้องการให้ปิโตรเคมีสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Living นอกจากนั้น GC ได้ให้ความรู้เรื่องปิโตรเคมี แนะนำไบโอพลาสติก ตลอดจนฉลาก GC Compostable ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆ จะต้องพบในชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งกิจกรรมที่ส่งเสริมจินตนาการให้น้องๆ งานนี้นอกจากน้องๆ จะได้รับทั้งความสนุกและประโยชน์แล้ว GC เองได้เครือข่ายช่วยการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
จุดประสงค์สำคัญที่สุดคืออยากให้น้องๆเนี่ย มีความเข้าใจใช่ไหมครับเกี่ยวกับปิโตรเคมี แต่ปีนี้พิเศษก็คือมีความเข้าใจในหลักการแล้วก็ความรู้เรื่อง circular economy นะฮะต้องการจุดประกายให้น้องๆเนี่ยนอกจากได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็คือได้วาดรูปผนวกกับความเข้าใจเรื่อง circular economy เนี่ย เอามาร้อยเรียงสร้างเป็นภาพสร้างเป็นงานศิลปะแล้วก็มีความหมายด้วย เด็กๆเนี่ยเป็นกำลังสำคัญนะครับเพราะเด็กๆเนี่ย ถ้าเข้าใจอะไรแล้วเขาสามารถทำได้ เป็นหลักการเดียวกับ GC เราทำจากจุดเล็กๆนะฮะค่อยกระจายจากเล็กไปหาใหญ่ แต่ทำด้วยความจริงให้เห็นผล
อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขาแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาเข้าใจ แล้วก็ถ่ายทอดผลงานออกมา ได้ดี แล้วก็ลานตาไปหมดเลย แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีกว่าทุกๆปีว่าเราจะอยู่กับโลกยังไงใช้ให้เป็น แล้วก็ทิ้งให้เป็น
เรื่องของขยะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกัน GC เขาก็เห็นเรื่องอันนี้แล้วก็ทำเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเด็กจะต้องเป็นผู้อยู่แล้วก็ เป็นผู้รับอะค่ะก็เป็นจุดเริ่มที่ดี
รอบที่แล้วได้ชมเชย ก็ไปหัดพัฒนามาเรื่อยๆรอบนี้ได้รางวัลชนะเลิศก็ภูมิใจในตัวเองครับผมขอให้เพื่อนๆรู้จักใช้ พลาสติก แล้วก็รู้จัก คิดก่อนใช้
เพื่อนช่วยแยกขยะหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้โลกร้อนเราควรแยกขยะให้มันเข้าที่อย่างเช่นขยะรีไซเคิลส่วนขยะอันตรายให้ช่วยแยกหน่อยนะมันดีนะ
เพราะเด็กคือผ้าขาว ดังนั้นการปลูกฝังในสิ่งที่ดี ถือเป็นการวาดอนาคตให้กับเด็กได้อีกทางหนึ่งนะคะ
หนึ่งในผู้นำพลังงานทางเลือกต้องไม่ได้มีดีแค่แรง แต่เร่งแล้ว ดีต่อพี่น้องสวนปาล์ม เร่งแล้ว ดีกับชุมชน เร่งแล้ว ดีกับทุกชีวิตบนโลก และยังช่วยลดฝุ่น PM 2.5 ในอากาศ PTT Ultra Force Diesel B10 เร่งสิ่งดีๆให้ชีวิตและสังคมที่ PTT Station
ถึงเวลาของการเปลี่ยนโลกกับงานมหกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการขยะมูลฝอย Zero Waste Expo 2019 23-27 พฤศจิกายนนี้ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก มาร่วมชมนิทรรศการ การเสวนาปัญหาขยะ จับจ่ายสินค้าโอท็อปและอาหารหลากหลาย ศิลปินชื่อดัง ร่วมลุ้นกับการประกวด Zero Waste Expo และพลาดไม่ได้กับกิจกรรมวิ่งเก็บขยะ มาร่วมสร้างต้นแบบจังหวัดไร้ขยะอย่างยั่งยืน
พี่ตุ้ยคะวันนี้เนี่ยเราได้มาที่บ้านนอกคอกนาเขาใหญ่แห่งนี้นะคะเพราะรู้สึกว่าเราชอบมากเลยกับการที่เรามีคาเฟ่ร้านอาหารแล้วก็ที่พักที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้แล้วถ้าหากว่าเราต้องการผลผลิตทางการเกษตรหรือว่างานคราฟต์ต่างๆติดไม้ติดมือกลับบ้านที่นี่มีจำหน่ายด้วยไหมคะ
ค่ะมีจำหน่ายค่ะคุณแพรก็คือเราก็จะมีพืชผักแล้วก็ผลิตผลทางการเกษตรของเรานะคะมาวางจำหน่ายตามฤดูกาลที่เราผลิตออกมา
อ
นอกจากนี้ก็จะยังมีของฝากเล็กๆน้อยๆที่สามารถซื้อไปใช้ได้อย่างเช่นพวกงานสานกระเป๋าสานนะคะสำหรับไปใช้แทนถุงพลาสติก
ืม ค่ะ แบบที่เห็นในห้อง
ช่วยกัน ใช่ ช่วยกันลดโลกร้อนด้วย แล้วก็ไปใช้ด้วยค่ะ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะเพราเชื่อว่านะคะใครที่ดูรายการของเราวันนี้เนี่ยอยากที่จะมาที่นี่บ้างแล้วแหละที่นี่เปิดวันไหนยังไงกี่โมงถึงกี่โมงบ้างคะ
ค่ะที่นี่นะคะก็คือเปิดทุกวันนะคะสำหรับในส่วนของร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะคะก็คือสำหรับบุคคลภายนอกนะคะที่ไม่ได้มาพักก็คือเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ค่ะและแบบนี้ถ้าหากว่าใครที่สนใจสามารถติดตามได้ทางช่องทางไหนยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะสำหรับบ้านนอกคอกนาของเรานะคะก็จะมีเฟซบุ๊กบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่นะคะแล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมีเว็บไซต์นะคะชื่อเว็บไซต์บ้านนอกคอกนา .com นะคะแล้วก็ในส่วนของการจองที่พักนะคะเราก็สามารถเข้าไปจองผ่านทางเว็บไซต์ได้เลยค่ะจองผ่านทาง Facebook ก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าที่นี่นะเนี่ยบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยเครื่องดื่มก็ถูกปากที่พักก็ยังน่ารักอีกด้วยยังไงก็ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะต้องลองมาสัมผัสดูค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ตุ้ยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการ The Destination แล้วนะคะเรามีของที่ระลึกมามอบให้กับคุณผู้ชมที่ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราด้วยค่ะคำถามประจำสัปดาห์นี้ง่ายมากๆเลยค่ะคำถามมีอยู่ว่าบ้านนอกคอกนาเขาใหญ่ตั้งอยู่ที่อำเภออะไรในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ 1 ถ้าตอบว่าอำเภอปากช่อง หรือ 2 ถ้าตอบว่าอำเภอวังน้ำเขียว ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะส่งมาได้เลยค่ะที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางใครที่ตอบถูกก็รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์ไปเลยส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยและก็รายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ ถ้าถามเพราะว่าที่นี่มีอะไรดีนอกจากบรรยากาศสวยๆร้านกาแฟเก๋ๆแล้วก็ที่พักน่ารักน่ารักสิ่งที่ซ่อนอยู่หลังรั้วไม้ไผ่เหล่านี้ล่ะค่ะนั่นก็คือความพอเพียงนั่นเองซึ่งไปอยู่ทั่วทุกบริเวณของที่นี่เลยนะคะรวมไปถึงในวิถีชีวิตของคนที่นี่อีกด้วยค่ะและถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถแวะมาเที่ยวที่นี่มาพักที่นี่ก็ได้แต่ถ้าหากว่าดูรายการของเราตั้งแต่ต้นไม่ทันไม่เป็นไรค่ะไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook Fanpage The Destination ประทับใจที่ปลายทางไปกดไลค์กดแชร์หรือว่าแนะนำสถานที่น่ารักน่ารักแบบนี้ให้เราได้ตามรอยก็ได้เหมือนกันค่ะวันนี้หมดเวลาของเราแล้วนะคะ อย่าลืมหาเวลาออกไปท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ